สถานการณ์โควิด -19 ของไทยไม่ได้สร้างความกังวลเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังรวมถึงชาวต่างชาติที่พักในประเทศไทยด้วย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมที่จะเปิดช่องทางให้พลเมืองในต่างแดน เดินทางกลับไปฉีดวัคซีนที่ญี่ปุ่นได้ สื่อมวลชนของญี่ปุ่นมีการรายงานข่าว เรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่า 10,000 คนต่อวันติดต่อกันมาหลายวันจนรัฐบาลต้องประกาศล็อกดาวน์นั่นคือการห้ามประชาชนออกนอกบ้านถ้าเกิดไม่มีธุระจำเป็นสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยระบุว่าตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมมีชาวญี่ปุ่นที่พำนักในประเทศไทยเสียชีวิตเพราะติดเชื้อโควิดแล้ว 6 รายเป็นคนในช่วงวัย 70 ปีถึง 80 ปีค่ะจำนวนวัคซีนที่ยังมีไม่เพียงพอก็ทำให้ชาวต่างชาติในประเทศไทยจำนวนมากยังไม่ได้รับวัคซีนขณะที่ระบบสาธารณสุขของไทยอยู่ในภาวะตึงเครียดมากจำนวนเตียงในโรงพยาบาลก็เหลือน้อยผู้ป่วยอาจไม่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้แล้วล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นก็เปิดช่องทางพิเศษให้ชาวญี่ปุ่นในต่างประเทศเดินทางกลับไปฉีดวัคซีนที่ญี่ปุ่นได้โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ การฉีดวัคซีนโควิดในญี่ปุ่นจะมีการอ้างอิงฐานข้อมูลตามทะเบียนราษฎรชาวญี่ปุ่นที่พำนักในต่างประเทศได้แจ้งย้ายออกจากทะเบียนราษฎรในญี่ปุ่นแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถรับวัคซีนได้ถึงแม้จะเดินทางกลับประเทศในช่วงที่ผ่านมาก็ตามแต่เนื่องจากการระบาดของโควิดตอนนี้รุนแรงขึ้นการฉีดวัคซีนในหลายประเทศก็ล่าช้ารัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยตัดสินใจเปิดช่องทางพิเศษให้ชาวญี่ปุ่นในต่างแดนได้กลับไปฉีดวัคซีนที่ประเทศญี่ปุ่นได้นั่นเองค่ะ สำหรับโครงการฉีดวัคซีนนี้เขาจะเปิดรับเฉพาะชาวญี่ปุ่นและผู้ที่มีวีซ่าสถานะคู่สมรสและบุตรของคนญี่ปุ่นรวมถึงวีซ่าพำนักถาวรเท่านั้นนะคะไม่ได้มีการให้สิทธิ์กับชาวต่างชาติที่มีสถานะอื่นๆซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็ยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ